คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวาน สหัสวัตรคุ้มคงผู้สมัครสสชลบุรีพรรคส้ม
ค่ะ
เขาพาไปดูที่ดินผืนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาภาพขึ้นจอเลยนะครับ สหัสวัตรเขาพาไปดูที่ดินผืนหนึ่ง มีขนาดห้าไร่กับหนึ่งงาน
ค่ะ
อยู่ในซอยบ้านสวนสุขุมวิทสิบเจ็ดซอยแยก
สิบเจ็ดซอยสอง
ซอยหกหรือซอยสอง
อืม
มันเข้าได้หลายซอย
เข้าได้หลายซอย
เข้าได้หลายซอยซอยหกมั้ง
อืม อืม
ซอยหกก็ได้ซอยสองก็ได้
ค่ะ
มันอยู่ในซอย
ค่ะ
สภาพที่ดินก็อย่างที่ปรากฏบนจอเป็นที่รกร้าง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 
โอ้โห รกร้างว่างเปล่าเลย อืม
สหัสวัตรเขาพาไปดูที่ดินผืนเนี้ยไอ้ห้าไร่กับหนึ่งงานตรงเนี้ย
อืม
ในซอยบ้านสวนสุขุมวิทสิบเจ็ดเนี่ย อ่ะไปดูภาพที่สองไปดูสภาพที่ดินอ่ะไปดูสภาพที่ดินไปดูภาพที่สองนะครับ ดูภาพที่สองนะครับอ่ะโอเค
โอ้ยซอยเล็กนิดเดียวอ่ะพี่พี่ดนัยดูดิไม่ใช่เป็นถนนหลักด้วยมันเป็นซอยข้างในอ่ะ
ที่ดินห้าไร่กับหนึ่งงาน
อืม
ที่สหัสวัตรเขาพาไปดูอ่ะมันอยู่ขวามือบนจอนะ
อืม อืม
เราเราเห็นสภาพรกร้างใช่ไหม
ใช่ พี่นายมันอยู่ระหว่างซอยสามกับซอยหกอืม
ใช่ไหมซอยสามซอยหก
ใช่อยู่ระหว่างซอยสามกับซอยหกอืม
ระหว่างมันเข้าได้สองซอย
ใช่ เขาบอกอยู่ระหว่างซอยสามกับซอยหก
โอเค ซอยสามกับซอยหก
อืม
เห็นสภาพถนนซอยใช่ไหมครับไม่ได้อยู่ถนนใหญ่นะ
ใช่ แล้วถ้าตั้งสำนักงานถนนขนาดนี้ โอ้โห จะยังไงเนี่ย
ไปดูภาพถัดไปครับ
ไม่อยากจะคิด
เอากันให้ชัดนี่ก็คือสภาพที่ดินชัดๆอีกมุมหนึ่ง
อ่า ดูอีกมุมหนึ่ง ก็รกร้าง
เห็นชัดๆนี่ก็คือที่ดินห้าไร่หนึ่งงาน
อืม
ที่สหัสวัตรพาไปดู และแล้ว สหัสวัตรก็บอกว่าไอ้ที่ดินผืนนี้แหละ ประกันสังคม
เขาจะ
เอาเงินของคุณผู้ชมเอาเงินของคุณผู้ฟัง
เอาเงินของเรา
เอาเงินของเรา
เรา
ไปซื้อ
ใช่
ในราคา แปดสิบสี่ล้านห้าแสนบาทกลมๆ
ใช่ แปดสิบสี่จุดห้า ล้านนั่นแหละ เยอะไหมล่ะ
อืม
อืม
เอ่อประกันสังคมบอกว่าจะเอามาใช้ในการก่อสร้างอะไร
สำนักงานแห่งใหม่ของเมืองชล อืม สำนักงานประกันสังคม อืม
สำนักงานประกันสังคมสาขาจังหวัดชลบุรีแห่งใหม่
ใช่
เพราะแห่งเก่ามันคับแคบมันแออัดไม่มีที่จอดรถ
คับแคบแออัด เอาเหรอ แล้วเห็นซอยหรือยัง ซอยถนนเนี้ย ไอ้ที่ดินอันเนี้ย อืม
ชลบุรีเป็นจังหวัดอุตสาหกรรม
ค่ะ
ดังนั้น โรงงานเยอะดังนั้นคนงานเยอะดังนั้นผู้ประกันตนเยอะ
เยอะมาก
ดังนั้นผู้มาติดต่ออะไรต่อมีอะไรกับสำนักงานประกันสังคมชลบุรีมันก็ต้องเยอะดังนั้นมันต้องใหญ่พอดังนั้นที่จอดรถมันก็ต้องมี
โอ้ยทุกวัน เยอะ เออ ถนนหนทางรถจะเข้าออกเนี่ยก็ต้องกว้างใหญ่พอนะ ไม่ใช่ซอยเล็กๆแคบๆ
สหัสวัตรบอกว่านี่คือที่มาของการซื้อที่ดินห้าไร่ในซอยดังว่าตามภาพเพื่อใช้ก่อสร้างสถานที่แห่งใหม่
สำนักงานประกันสังคมชลบุรีแห่งใหม่
ก็ตั้งเรื่องอนุมัติกันตั้งแต่ปลายปีหกหก
ใช่ค่ะ มาสำเร็จ
แต่มาทำสัญญาซื้อขายกันในปีหกเจ็ด
ปลายปีหกเจ็ด อืม
เป็นที่ดินที่เกิดจากการรวมห้าแปลง
รวมนะ ย้ำว่ารวมห้าแปลงเข้าด้วยกัน
เป็นที่ดินที่เกิดจากการรวมห้าแปลงแล้วนำมาขาย
ค่ะ
ประกันสังคม แปดสิบสี่จุดห้า
อืม
ล้านบาท คุณสหัสวัตรก็ ก็ไปขอราคาประเมินที่ดินทั้งห้าแปลง
ค่ะ
จากกรมธนารักษ์
อืม
เมื่อได้ราคาประเมินจากกรมธนารักษ์ที่ดินทั้งห้าแปลงก็นำมาโพสต์ใน Facebook ไปดูกัน
อืม
นะครับ ซึ่งทั้งห้าแปลงเนี่ยตามราคาประเมินของกรมธนารักษ์รวมกันแล้ว มันยี่สิบ ยี่สิบสามล้านเศษ
จุดสี่อ่ะ ประมาณยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสามจุดสี่ล้านอ่ะ
ยี่สิบสามจุดสี่อ่ะยี่สิบสี่ล้าน
ยี่สิบสี่ล้านอ่ะ
อ่ะอ่ะผมให้เลยปัดเศษเป็นยี่สิบสี่ล้าน
อ่ะยี่สิบสี่ล้านแต่ซื้อแปดสิบสี่จุดห้า
โอเค
ล้าน คิดดูแล้วกันต่างแค่ไหน
แต่แฟร์กับประกันสังคมนะ
อืม
คุณจะเอา แปดสิบสี่จุดห้า แล้วลบด้วย ยี่สิบสี่ ก็ไม่แฟร์
อ่ะ แล้วต้องทำไง
ทุกคนทุกคนรู้ว่าราคาตลาดสูงกว่าราคาประเมินเสมอ
แน่นอน
อ่ะผมให้เท่าตัวก็ได้วะ
อ่ะ ห้าสิบล้านละกัน อ่ะทุ่นๆไป
อ่ะผมให้ห้าสิบล้าน
เออ ก็ยังเกินอยู่ดีอ่ะ
แต่ราคาซื้อขายแปดสิบสี่จุดห้า
แปดสิบสี่อ่ะ
ล้าน
เออมันก็ยังดูโอเวอร์อ่ะ
อืมโอเค โอเค
อืม
ที่สำคัญที่สุดนะ
มันอยู่ในซอย
คุณสหสวัสดิ์บอกว่าเป็นการซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจง
ใช่
อืม
ซื้อแบบเฉพาะเจาะจง
และผิดสเปคเพราะไม่ได้ติดถนนใหญ่
อืม อันนี้แหละคือปัญหา
เราก็ไม่รู้นี่คือข้อเท็จจริงที่ต้องสอบทานกันดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
ค่ะ
ต่อสายไปที่คุณนิยดาเสนีมโนใหม่
เซน รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม แล้วก็เป็นโฆษกของสำนักงานประกันสังคมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ได้ค่ะ คุณนิยดาเสนีมโนมัย อ่ะ เดี๋ยวมาฟังนะคะ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมหรือสปสนั่นเอง
สักครู่เดียว
จะอธิบายยังไงกับเรื่องนี้
สักครู่เดียวสักครู่เดียวนะครับสักครู่เดียว
แต่โซเชียลเม้นไปเยอะแล้วนะ ไม่รู้คุณนิยดาเห็นบ้างหรือเปล่า
อ่ะสักครู่เดียวนะเดี๋ยวต่อสายไปที่คุณนิยดาเดี๋ยวนะ
อืมเดี๋ยวสักครู่ ค่ะ
เดี๋ยวนะ สักครู่เดียว ปรากฏว่า คนที่เอาที่ดินผืนนี้มาขายก็คือก็คือคุณดนุชาวีรพงศ์
อืม ใช่ค่ะ เป็นนักธุรกิจ อืม
เป็นนักธุรกิจ
นักลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเขาบอกคนเนี้ย
ก็เป็นนักเล่นหุ้น
อืม ใช่ค่ะ มีบริษัทเยอะแยะมากมายอ่ะ
เป็นลูกชายเจ้าของโรงงานน้ำปลา
ใช่ค่ะ อืม
ตราราชา
ใช่ตาเออไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมราคายี่ห้อนี้ อืม
ก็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  ธุรกิจกงสีของคุณดนุชา
อืม
ยังมีธุรกิจลิสซิ่ง
ค่ะ
ก็ปล่อยสินเชื่อเพื่อการซื้อรถนั่นแหละ
ใช่ค่ะ อืม
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณนิยดาสักครู่เดียวนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณนิยดาเสนีมโนมัย รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมจะได้ไปฟังในส่วนของสำนักงานประกันสังคมจะอธิบายเรื่องที่ดินแปลงนี้อย่างไร สวัสดีค่ะ คุณนิยดาคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิยดาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์คุณดนัยค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ครับคุณนิยดาครับขอข้อเท็จจริงสักนิดสิครับไอ้ที่ดินผืนที่เขาเอามาประโคมเป็นข่าวกันนะครับที่ดินห้าไร่หนึ่งงานที่ชลบุรีตกลงเราไปซื้อมาเพื่อใช้ในการก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ของสาขาชลบุรีอันนี้ถูกต้องนะฮะ
ชาวชลบุรี
ใช่ค่ะ
ครับครับทีนี้เขาก็สงสัยกันว่าหนึ่งซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงอย่างที่สองซื้อผิดสเปคเพราะว่าซื้อที่ดินในซอยไม่ใช่ที่ดินติดถนนใหญ่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
ค่ะเอ่อต้องนำเรียนนะคะว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยก็เราดำเนินการตามตามระเบียบพัสดุนะคะที่สามารถเอ่อจัดซื้อที่ดินโดยวิธีเจาะจงได้นะคะซึ่งอย่างที่เรียนไปค่ะถ้าถ้าสำนักงานประกันสังคมแจ้งว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบนะคะ
ครับ ครับ
ก็ กระแสก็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 โจมตีเราอีกอะค่ะแต่ว่าอันนี้ต้องเรียนตามข้อเท็จจริงจริงๆนะคะแต่ว่าขออนุญาตเท้าความไปนิดนึงว่า
ครับ ครับ ครับ
ก่อนที่เราจะไปซื้อที่ดินเอกชนนะคะเราก็ได้ดำเนินการตามระเบียบของส่วนราชการแล้วว่ากรณีที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องมีการก่อสร้างสำนักงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเราจะต้องสอบถามหน่วยงานราชการก่อนว่ามีที่ดินราชพัสดุ
ครับ ครับ
ที่ ที่เขามีครอบครองไว้แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยพอที่จะแบ่งปันจัดสรรให้เราได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหน่วยงานเราก็ถามทั้ง ธนารักษ์จังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางธนารักษ์เองเนี่ยเขาก็จะมีแปลงหนึ่งให้เรานะคะแต่ว่าถ้าเราเทียบดูแล้วเนี่ยคือมันจะไม่ได้อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะมันอาจจะไม่ได้สะดวกสำหรับในการให้บริการผู้ประกันตน
ครับ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งอะค่ะคือพื้นที่ที่ได้มาที่ทางธนารักษ์จัดหาให้เนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ไม่เพียงพอคือมันก็มันก็เพิ่มเพิ่มมากจากไอ้ที่สำนักงานปัจจุบัน
ครับ
ไม่ไม่มากนักนะคะเอ่อก็เลยเป็นเป็นเหตุที่มาว่าเอ๊ะทำไมถ้าเราจะต้องขยับขยายนะคะเราในที่ดินที่ชลบุรีตรงไหนเนี่ยที่สามารถดำเนินการได้นะคะซึ่งตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างเองเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสให้สามารถที่จะซื้อเอ่อที่ดิน
ครับ ครับ
ของเอกชนโดยวิธีเจาะจงได้นะคะอันนี้จึงเป็นที่มาของของการซื้อที่ดินในครั้งนี้นะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นที่มา ครับครับครั้งแรกก็ไปถามหาที่ของรัฐก่อนปรากฏว่าก็ได้มาจริงแต่มันไม่พอแล้วก็ห่างไกลจึงหันไปซื้อจากเอกชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับซึ่งระเบียบพัสดุ
ค่ะ
เขาเปิดช่อง
เปิดช่องให้ทำได้
ที่จริงทำไมเราไม่เปิดกว้างล่ะทำไมเฉพาะเจาะจงล่ะฮะแสดงว่ามีคนเอาที่ดิน
มาเสนอ
ผืนนี้ มาเสนอขายใช่ไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะกระบวนการกว่าจะได้ที่ดินแปลงนี้มาไม่ใช่เราไปเจาะจงแปลงนี้แปลงเดียวนะคะ
ครับ
ทางอันนี้จากที่ได้รับรายงานจากทางจังหวัดนะคะเขาเองเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการที่ไปสรรหาว่าโอเคในที่ดินที่ ใกล้เคียงเขาอาจจะต้องตั้งเกณฑ์ก่อนนะคะว่าหนึ่งจะต้องไม่ห่างจากที่ที่สำนักงานเดิมมากนักนะคะแล้วก็มีรถประจำทางหรือรถสาธารณะเนี่ยที่ไปไปได้ได้สะดวกนะคะ
ครับ ครับ
เท่าที่ได้รับรายงานมาตอนแรกเขาก็ได้มาทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดแห่งด้วยกันนะคะแต่เขาก็พยายามมาคัดใน
ครับ
ที่เหมาะสมนะคะที่คิดว่าดูแล้วเนี่ยมัน ให้ผู้ไปติดติดต่อเนี่ยสามารถที่จะเดินทางสะดวกข้อคัดมาเหลือสาม
ครับ
สามราย
ครับ
นะคะ
อืม
สามรายทีนี้ก็จะมีในเรื่องของการเทียบราคาอีกนะคะทางระเบียบก็บอกว่าเราเนี่ยจะต้องไปสอบราคา
ครับ
ของที่ดินบริเวณใกล้เคียงย้อนหลังไปสามปีนะคะว่าเขาซื้อขายกันในตลาดนะคะไม่ใช่ราคาประเมินนะคะ
ครับ ครับ
ราคาที่เขาซื้อขายกันในตลาดเนี่ยเอ่ออยู่ที่ จำนวนไหนนะคะอันนี้เราก็ไปดำเนินการตามระเบียบมาหมดเลยนะคะซึ่งต้องต้องเรียนว่าไอ้แปลงเนี้ย
ครับ ครับ
แม้ว่ามันจะไม่อยู่ติดถนนใหญ่นะคะแต่มันก็อยู่บริเวณถนนสุขุมวิทแล้วก็เดินเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรนะคะซึ่งถ้าถามว่า
ครับ
แม้ว่าจะไม่อยู่ติดถนนใหญ่เนี่ยการเดินเข้ามามันก็อาจจะไม่ก็ก็ยังพอพอพอสะดวกกับผู้มาติดต่อนะคะยิ่งถ้าเราไปซื้อที่ดินปิดติดถนนใหญ่เลยซึ่งหาที่ดินได้ยากมากแล้วก็ราคาแพงมากเนี่ยถ้าเราถ้าถ้ามันมีความเป็นไปได้ในการที่
ครับ ครับ
ดูความเหมาะสมอะค่ะเราก็สามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับเอ่อแสดงว่าที่ตั้งของเอ่อที่ดินผืนนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่ต้องเข้าซอยไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรใช่ไหมครับ
สองร้อยเมตรค่ะสองร้อยเมตรแล้วก็
สองร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ
สองร้อยเมตรจริงเหรอคะดูจากแผนที่เห็นรูปเขาทำกราฟิกดูเหมือนเดินไกลกว่านั้นหรือเปล่าอืม
ห่างจาก ทางทางหน่วยงานเขายืนยันมาค่ะว่าสองร้อยเมตรตอนที่เขาไปรังวัดนะคะ
อืม
อ๋อตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่ตรงตรงผืนใหม่อะค่ะเอ่อเท่าที่ได้รับรายงานเนี่ยนะคะจะห่างจากสำนักงานประกันสังคมเดิมเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตรแล้วก็อยู่ในค่อนข้างอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะถ้าถ้าถ้าจากที่เราไปเทียบมาเอ่อสำรวจมาหลายๆที่ที่อยู่ในข่ายที่เราจะดำเนินการจัดซื้อนะคะก็ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
ครับครับแต่
แล้วเริ่มก่อสร้างอะไรเมื่อไหร่ไงมีแผนหรือยังคะเพราะเขาบอกยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเลย
เอ่อตรงนี้ค่ะคือได้มีการเอ่อขอขอความอนุเคราะห์ไปทางกรมโยธาธิการในการออกแบบอาคารก่อสร้างแล้วนะคะซึ่งกรมโยธาธิการก็ได้กรุณาออกแบบให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ส่งแบบแปลนเนี่ยกลับมาที่ส่วนกลางแล้วนะคะรอคือเขาเขาเรียกว่าร่างร่างแบบแปลนอาคารสำนักงานนะนะคะแต่ว่าทางสำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยเราต้องมาพิจารณาว่าไอ้ตัวที่ทางกรมโยธาธิการออกแบบแล้วที่เราคุยกันเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย
ค่ะ
มันมันโอเคไหมว่าถ้าจัดโซนตรงนี้สำหรับบริการเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้มันสอดคล้องกับตัวลักษณะงานหรือภารกิจของเราหรือเปล่าซึ่งทางส่วนกลางได้รับแปลร่างแปลนมาแล้วนะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อที่จะ
ค่ะ
แจ้งกลับไปที่กรมโยธาธิการอีกทีนึงว่าอยากให้มีการปรับปรุงแบบตรงไหนอีกบ้างหรือเปล่าเพื่อที่เขาจะได้ไปทำรายละเอียดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปกำหนดราคากลางแล้วก็พอได้ราคาออกมาแล้วก็ถึงจะไปขออนุมัติงบในการก่อสร้างค่ะ
ค่ะถามนิดนึงงบประมาณวางไว้ก่อสร้างเท่าไหร่และที่สำคัญเอาเงินจากไหนครับเอาเงินกองทุนประกันสังคมมาก่อสร้างตึกนี้อีกหรือเปล่าคะ อืม
เอองบประมาณนี้ต้องต้องรอทางโยโยธาธิการเขาประมาณการให้นะคะเพราะตอนนี้เราได้แต่ร่างแบบอาคารมาเรายังไม่ได้มีรายละเอียด ข้างในนะคะว่าตรงนี้ตรงนี้ออกมาแล้วจะเป็นราคาเท่าไหร่นะคะทีนี้ประเด็นที่ถามว่า
ค่ะ ค่ะ เงิน
แล้วถ้าเกิดงบงบค่าก่อสร้างเนี่ยจะเอามาจากไหนนะคะซึ่งจริงๆโดยปกติเนี่ยเรายังเป็นส่วนราชการเราก็สามารถที่จะทำคำขอตั้งงบประมาณแผ่นดินได้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่า
ครับ
เอ่อไม่ได้รับอนุมัติงบประมาณแผ่นดินเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาในเรื่องของเงินบริหารกองทุนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราตั้งคำของงบประมาณไปนะคะทางเอ่อสำนักงบประมาณก็อาจจะพิจารณาว่าเรามีงบบริหารกองทุนส่วนหนึ่งที่สามารถดำเนินการพวกนี้ได้อยู่แล้วนะคะเพราะ
ครับ ครับ อ๋อ
อ๋อ
ฉะนั้น
ครับ
แปลว่า
เขาก็จะค่ะ
ครับครับ
แปลว่าอาจจะเอากลับมาเอาเงินกองทุนประกันสังคมจากซื้อที่ดินแล้วก็มาสร้างตึกต่อด้วยใช่ไหมคะจะเข้าใจ
อืม
ค่ะ
แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเคในส่วนของ
อืม
แปดสิบสี่จุดห้า ล้านนั้นที่ค่าซื้อที่ดินนั้น เป็นงบประมาณหรือเป็นเงินงบบริหารจากกองทุนประกันสังคมนะฮะ
อันนี้เราใช้งบบริหารกองทุนประกันสังคมค่ะ
อ๋อใช่งบบริหารจากกองทุนประกันสังคม
อืมกองทุนประกันสังคมอืม
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
มีข่าวว่า มีการร้องไปที่คณะกรรมการปปชตรวจสอบการจัดซื้อที่ดินผืนนี้เหรอครับจริงไหม
เอ่อก็มีผู้ร้องค่ะ
มีผู้ร้องไปที่ทั้งปปชและสตงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจว่าร้องหน่วยงานไหนบ้างนะคะแต่เท่าที่รับรายงานมาก็คือมีมีผู้ร้องค่ะแล้วก็ทางหน่วยที่ดำเนินการตรวจสอบนะคะเขาก็อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบประเด็นนี้อยู่นะคะซึ่งก็ต้องดูในตั้งแต่กระบวนการนะคะกับราคาเขาก็ดูหมดนะคะ
อ๋อครับครับแต่คราวนี้ถ้าเรื่องอยู่ระหว่างการไต่สวนของคณะกรรมการปปช จะเป็นเหตุให้การก่อสร้างต้องชะงักรอปปชหรือไม่ครับตามขั้นตอน
เดี๋ยวต้องมาดูในเรื่องของตัวรายละเอียดอีกทีนึงนะคะแต่ว่าต้องเรียนว่าตอนนี้เราที่เหตุที่เรายังไม่ได้ก่อสร้างเนื่องจากว่าเราเอ่อขอความอนุเคราะห์กรมโยธาธิการออกแบบแปลนไปอยู่อะค่ะ
ครับอ๋อ
อ๋ออยู่ขั้น
ซึ่งเพิ่งเพิ่งเราเรา
ครับ
ออกแบบ
ก็เพิ่งได้รับแบบแปลนมานะ
ครับ ครับ
อืม
คะแล้วจากนั้นเราก็ต้องส่งแบบกลับไปที่โยธาอีกค่ะว่า
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมจะมีปรับแก้จุดไหนไหมนะคะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ถึงจะไปทำงบนะคะซึ่งซึ่งกระบวนการตรงนั้นเนี่ยเอ่อก็เอ่อต้องมาพิจารณากันอีก
ครับ ครับ ครับ
ครั้งหนึ่งนะคะก็ดูผลสอบ
ครับ
ต้องมาคุยกันอีกทีนึงอะค่ะว่าระหว่างนี้ต้องหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่า
ครับ ครับ
สามารถจะดำเนินการเอ่ออย่างอย่างไรได้บ้างนะคะ
ครับ ครับราคาประเมินจากกรมธนารักษ์ที่ดินทั้งห้าแปลงรวมเป็นหนึ่งผืนแล้วมาขายทางประกันสังคมนะครับ รวมทั้งห้าแปลงเนี่ยราคาประเมินมันอยู่ที่กลมๆคือยี่สิบสี่ล้านแต่เราซื้อมาแปด แปดสิบสี่จุดห้าล้านมันไม่แพงเกินไปเหรอฮะ
ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าราคาประเมินเมื่อกี้คุณดนัยก็ก็ก็ได้เรียนเองนะคะว่าราคาประเมินกับราคาที่ซื้อจริงในตลาดเนี่ยมันมันย่อมแตกต่างกันนะคะทีนี้ตัวราคาที่ซื้อขายกันในตลาดเนี่ยค่ะ
เข้าใจ เข้าใจ
เราก็ทำตามกติกาหรือระเบียบที่เขากำหนดไว้ว่าเราจะต้องไปสอบราคานะคะในบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะไม่ใช่เราจะซื้อตรงนี้เราจะไปสอบที่อื่นของ
ครับ ครับ ครับ
ของเอ่อชลบุรีนะคะอันนี้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเท่าที่ได้รับรายงานมาเองเนี่ยเขาก็ไปดูในในการซื้อขายนะคะที่ดินบริเวณนั้นนะย้อนหลังสามปีด้วยว่าเขาเขาซื้อขายกันในราคาที่เท่าไหร่นะคะซ
ครับ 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 ครับครับคึรับ
่งทางน้องเจ้าหน้าที่สมัยนั้นนะคะพอดีตอนนี้ท่านประกันจังหวัดท่านก็เปลี่ยนคนนะคะ
ครับ
ก็ได้สอบถามท่านเดิมท่านก็บอกว่า
อืม
ในบนถนนตรงตรงถนนสุขุมวิทนะคะ
ครับ ครับ
นะคะก็ราคาซื้อขายก็ค่อนข้างราคาดุอยู่เอาการนะคะ
ครับ โอเคครับครับเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ ซึ่งซึ่งตรงนี้ถ้าถ้าถามแล้วเนี่ยเอ่อราคาที่เราจัดซื้อครั้งนี้เนี่ยประเมินแล้วเนี่ยมันก็ตกน่าจะประมาณไร่ละสิบหก
ครับ
สิบหกล้านซึ่ง
ค่ะ
อืม
ถ้าดูราคาตรงถนนสุขุมวิทเองถ้ายิ่งติดถนนนะคะมันก็อาจจะอยู่ไร่หนึ่ง
อืม อืม
ไปเกือบห้าสิบล้านก็มีบางบางจุดบางจุดก็
โอเค ครับบางจุดบางจุด
ค่ะ
ต่ำกว่านั้นใช่
ถึงบางจุดถึงยอมรับ
อืม ริมถนนนะอืม
แต่ด้วยความเคารพฮะคุณนิยดาก็ยอมรับนะว่าราคาตลาดมันสูงกว่าราคาประเมินแน่ๆมันมีอยู่คำถามเดียวก็คือว่ามันสูงกว่าเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ราคาประเมิน ยี่สิบสี่ ล้านอ่ะผมให้อีกเท่าตัวเป็น ห้าสิบ ล้านก็ได้
ค่ะ
แต่เราซื้อ แปดสิบ ล้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะ
ดูสูงไป
มัน มันดูสูงไปไหม
ดูโอเวอร์ไปไหมอืม
มันโอเวอร์ไปไหมเท่านั้นแหละที่เขาสงสัยกันนะนะ
ใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ก็ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าเรามีการเอ่อสอบถามราคาที่ดินใกล้เคียงตรงนั้นหลายหลายจากหลายแห่งนะคะเข้าใจว่าที่จังหวัดเองตอนที่เขาดำเนินการเนี่ยค่ะข้อมูลพวกนี้เขามีครบ นะคะเขามีครบถ้วน
ครับ ครับ
เอ่อแล้วก็อันนี้หน่วยงานที่เขาขอตรวจสอบเขาขอดูเราก็ส่งให้หมดแล้วนะคะว่า
ครับ ครับ โอเค
เอ่อราคาเราได้มายังไง
ค่ะค่ะอ่ะ
นะคะเรามีการเทียบเคียงตามที่กระทรวงการคลังตามระเบียบพัสดุกำหนดอย่างไรอัน
โอเค
โอเค
นี้เรามีให้ครบถ้วนหมดแล้วค่ะ
ครับ โอเค
อ่ะ รับทราบตามนี้ขอบคุณนะคะ คุณนิยดาคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณนิยดาครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ